น่ากินมากนะ อันนี้จะเป็นยำ
เอาวางห่างกันกันเลย
วันนี้คุณครูปูนเลี้ยงนะวันนี้
ได
นะฮะโอ้โหใจดีมากนะ
้ ได้เงินไม่ออก
สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Street food Thailand นะเพจ Street food นะวันนี้ผมอยู่เมืองพลนะนี่ผมจะพากินส้มตำร้านเด็ดนะนี่ส้มตำส้มตำพรทิพย์นะฮะ ตำแซ่บเวอร์นะนี่ นี่บริเวณร้านนะ เนี่ยลูกค้าก็เยอะมากนะ นี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เจออีกแล้วนี่ตำตำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อะไรนะคะ
ตำอะไรอยู่อ่ะ
ตำมาม่าทะเลสุกค่ะ
นี่ตำมาม่าทะเลสุก
ดูบินได้มากเลย
จ้าขอบคุณค่ะ
เมื่อวานเนี่ย มันซื้อเกิดเมื่อวานเนี่ยส้มตำอืม
เอาเหรอ ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ถ้าอยู่ด้วยกันกูจะกินพิลึกแหละ
โทษโทษทีโทษที
คือเย็น
ก็เราไปชิมดูเอากรรไกรมาตัด
นี่กูน้ำล้างหอมมาก
แล้วมันกินอะไรนะ ไหน
แล้วก็ไข่
นี่ครับ
เอากรรไกร กรรไกรน้องเขาเอาไปเอาเมียดเนี่ยเขาว่างใส่บุ้งเขา
ดึงไว้เลย
นี่อยู่ในมีด มันดี เขายืมมีดเขาแต่อาตา
นี่ตำมาม่ากุ้งสดใช่ไหม
ไม่อันนี้ทะเล
เออทะเลทะเลเนาะ
มาม่าทะเล
มาม่าทะเล
มาเอาตำป่าค่ะพี่สั่งพี่โทรสั่ง จ้าได้แล้วค่ะ เท่าไหร่คะ
อ๋อน่ากินมากนะ
ผลตำป่าหน่อย
กิน
เราไม่ค่อยกินตำ ได้แล้วค่ะ อันนี้ของใคร
อันนี้
จ้ะ บาทค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝนสวัสดีครับพี่ฝน
อันนี้ค่ะ
นี่เจ้าของร้านนะพี่ฝนนี่ วันนี้พี่ฝนตำเองเลย นี่
วันนี้ต
นี่ตำข้าวโพดไข่เค็ม
ค่ะ ค่ะ ไข่สอง
มีสองครกนะนี่ร้านนี้ขายดีมาก
ร้อยสี่สิบค่ะ
หนึ่งเผ็ดครกหนึ่งบ่
เฮ้ตำป่าสี่ครกแล้วนะ
อยากมา นะ พรุ่งนี้อยากมาอีก ค่ะกับปูปลาร้าด้วยเนาะนั่นเนาะค่ะ
อันปูปลาร้าสองครกแล้วจ้ะแต่ว่าครกครกหนึ่งเผ็ดครกหนึ่งบ่เผ็ด
นี่ตำป่าใช่ไหม
จ้า
ตำป่า
ปลาเค็ม
ครับ นี่น่ากินมากนะ
เผ็ดสองนะ แล้วก็ไม่เผ็ดป่าไม่เผ็ด
อ๋อน่ากินมากเลย สี่ครกใช้เวลาแป๊บเดียวเอง ไวมาก โอ้โห นี่มะเขือนี่เต็มเต็มเต็มถังนี่หมดเลยโอ้โหขายดีมากนะ
จ้า ของพี่แกตำป่ากับอะไรนะ
ตำป่ากับปลาร้า
ตำปลาซี่โครงใส่ไป
เอาอยู่ได้อะ เขาเสือแคบ เขาจำป้าซี่โครงใส่ถาดเลยได้ไหมวะ
ไม่ใส่ถุงแล้วไง
อ๋อได้แล้ว
ตำ ของผู้ใดอีกแบบ
พี่เอาอย่างค่ะ
ตำปูปลาร้า
ปูปลาร้า
นี่ในห้องกำลังตำ
ตำให้เด็กหน่อยกินเนี่ย
ตำมันโตกิน
น้องนะ เก๋มันเมือนไปขึ้น ตกเนี่ยเขาถึงคืน อันเดียวเหรอ หน่อยแกกินแล้วก็ได้ ซ้ายค่ะ ว่าแค่หมูมีอันเดียว โอเค
ที่อยู่ฉันนั่นแหละ ที่ตำ
เออใช่ละ ไม่เหมือนกัน ของแม่มีผัดชีกับไข่ ไข่น้ำมันดอก
จ้าแม่ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวคิดอะไร น้องเก่ง
แข่งกันตำเลยนะ
ปูปลาร้ากับปลา
<coughs>
เก้าสิบ
เก้าสิบเป็นร้อยร้อยห้าสิบ
ลูกค้าเยอะมากนะ
ข้าวหมูป่าไหม เผ็ดไหมน้องหนู
ลูกสายเรือแค่นี้มันถึงอีกปะ
นี่เอามาใหม่นะนี่
จ้าเอามาใหม่
ขายดีมาก
ข้าวโพดไข่เค็ม ทำไมร้านเจ๊งสวย มันเป็นอะไร อันนี้ ข้าวโพดไข่เค็มค่ะ
ข้าวโพดไข่เค็มอ๋อนี่ข้าวโพดไข่เค็ม
อ๋อไม่ไม่นั่นมาถ่ายรูปก็บอกเด็กหน่อยสองคนนะ ผู้สาวอยากถ่ายรูปมาก็เลยเที่ยวได้
นี่ดูสีสันนะน่ากินโอ้โห สุดยอดฮะ นี่น่ากินมากนะ ว้าวน่ากินครับผม
โอเค
หลาหมึกสาย ของเจเหรอเนี่ย จ้ะ
อันนี้อะไรนะหมึกสาย
เหลาหมึกสาย
อ๋อเหลาหมึกสาย
จ้า
อืมเท่าไหร่เท่าไหร่ครับพวกนี้
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาทนะฮะ อ่า น่ากินมากนะ
จ้า
นี่ครับผม
เอ๊ะตำปลาเผ็ดไหมคะ
ธรรมดาค่ะ ธรรมดาทั่วไปเลย ไม่เผ็ด เอาแบบรสชาติดีนะคะ
นี่ น้ำปลาร้านี่หมดทุกวันอะที่นี่
จ้า
สองถังสามถัง ถ้าไม่หมดไม่เลิกเนาะ
ถ้าไม่หมดไม่เลิกจ้ะ
โอ้ยสุดยอดมากนะ นี่ เมื่อกี้นี้ฝนตก แดดออกแล้วแป๊บเดียว
ใส่ตังค์แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว
ก็เลยบอกกันแล้ว
มันขายกินตำบักหุ่งอยู่
มันถึงมันเกิด
แล้วเขาไปตัดออกมันได้บ้าง
โอ้ นี่กินหมดไหมเนี่ย
เบิร์ด
นี่วันนี้มาใครนะมาคุณครูปูนเนี่ย นี่คุณครูปูนนะ
ได้กลิ่นก็แบบหิวแล้วอ่ะ
จัดเลยจัดเลย
อืมลืมให้นี่ยำของหนู
อันนี้เนี่ยหากินยากมากปูนาเนี่ยนะ
หนูนี่ตอดออก
โหน่ากินมากนะ อันนี้จะเป็นยำ
อะไรเพื่อน
เอาวางห่างกันเลย
วันนี้คุณครูปูนเลี้ยงนะวันนี้
ได้
นะฮะโอ้โหใจดีมากนะ
ได้เงินไม่ออก
อันนี้เป็นยำทะเลพี่ฝนยำทะเลเท่าไหร่ครับพี่ นี่ยำทะเลร้อยยี่สิบบาทนะได้เยอะมากนะ
ก็ลองใส่เลยยาย
น่ากินมาก
เออขอจานเป้าผ่าน
ใส่จาน
เอาใส่เนี่ย
โอ้โหยั่วๆนั้นเลย
ขอจาน